ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ไม่ได้เลือกคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดเสมอ แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าโง่ เพื่อทำให้พวกมีปัญญาอับอาย และได้เลือกพวกที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้พวกที่แข็งแรงอับอาย 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 27 หลายปีก่อน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับฉันตอนที่เป็นวัยรุ่น นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินจากพระเจ้าเป็นการส่วนตัว พระองค์ตรัสกับฉันว่า เราต้องการให้เจ้าพาประชากรของเราเข้าไปสู่มรดกของพวกเขา ในช่วงนั้นชีวิตของฉัน ฉันไม่รู้สิ่งใดเกี่ยวกับมรดกเลย ฉันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ไม่มีใครสอนฉันว่าเรามีมรดกในพระคริสต์ ในคริสตจักรเด็ก เราเรียนรู้เกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้าด้วยความยำเกรงและความรัก และเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่งดงามมากมาย แต่ไม่มีใครเคยพูดถึงมรดกในพระคริสต์เลย อย่างไรก็ตาม เมื่อพระเจ้าพูดกับฉันว่า เราต้องการให้เจ้าพาประชากรของเราเข้าไปสู่มรดกของพวกเขา ฉันก็แค่ยอมรับ ฉันก็แค่เชื่อพระองค์โดยไม่เข้าใจคำสั่งนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร ฉันรู้ว่าพระองค์จะต้องแสดงให้ฉันเห็นว่ามันคืออะไร และพระองค์ก็ทำอย่างนั้น และก็เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประสบการณ์ของฉันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า สะท้อนถึงสิ่งที่อัครทูตเปาโลกล่าวไว้ในเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 8 อย่างมากว่า แม้ข้าพเจ้าจะเป็นคนเล็กน้อย ยิ่งกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมิกชน วงเล็บประชากรที่ถูกมอบถวายแด่พระเจ้า ทั้งหมดก็ประทานพระคุณ วงเล็บความโปรดปรานสิทธิพิเศษ นี้ให้แก่ข้าพเจ้าเปล่าๆ เพื่อป่าวประกาศแก่คนต่างชาติถึงความบริบูรณ์ของพระคริสต์ที่สุดจะหยั่งถึง วงเล็บไร้ขอบเขต สุดจะหยั่งถึง ไม่สามารถคำนวณได้ และปราศจากความเหน็ดเหนื่อย ความมั่งคั่งที่มนุษย์ไม่สามารถค้นหาได้ ฉบับ AMPC ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู ถ้าพระองค์กำลังมองหาคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุด พระเยซูน่าจะเกิดจากซีซ่าและถูกเลี้ยงดูมาในวัง แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น พระคัมภีร์กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย จงพิจารณาดูสภาพพวกท่าน เมื่อได้รับการทรงเรียก มีน้อยคนที่โลกถือว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจ มีน้อยคนที่มีตระกูลสูง 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 26 ถึง 27 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 5 กล่าวว่า ไม่ใช่เพราะมีความสามารถในตัวเราเองที่จะถือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดจากตัวเราเอง แต่ความสามารถนั้นมาจากพระเจ้า คำว่าความสามารถ สามารถแปลว่าศักยภาพหรือความสามารถ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงเรียกคุณ และทำให้คุณมีความสามารถเหนือธรรมชาติในการทำงานของพระองค์ อย่าดูถูกตัวเอง หรือคิดว่าคุณไม่ได้พิเศษอะไร พระองค์ทำให้คุณมีศักยภาพ ดังนั้นจงมองข้ามความสามารถทางกายภาพของคุณไป จงระลึกเสมอว่าคุณพิเศษสำหรับพระองค์ และพระองค์ได้ทำให้คุณมีความสามารถที่จะทำให้การทรงเรียกของพระองค์ในชีวิตของคุณสำเร็จได้ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงรักข้าพระองค์ และวางแผนชีวิตของข้าพระองค์ เพื่อถวายพระสิริแด่พระองค์ พระองค์ทรงแยกข้าพระองค์ ออกมาเพื่อการงานพิเศษของพระองค์ และมอบข่าวประเสริฐที่เปี่ยมด้วยพระสิริ ไว้กับข้าพระองค์ หลายคนจะมาถึงความรู้ของพระคริสต์ และเข้าสู่มรดกของพวกเขา ในพระองค์ โดยผ่านทางข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์